ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แหวกแนวแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นตลกคอมเมดี้ผสมแฟนตาซีที่แบบเขาเรียกว่าสอนให้ความรู้ด้วยเกี่ยวกับบัณฑิตที่แบบเพิ่งจบมาใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากจะลองหาสายอาชีพที่เป็นสิ่งที่เรารักและเป็นแพชชั่นของเรานะครับก็ได้ความรู้ด้วยเป็นซีรีส์ที่ตลกด้วยครับมันมีความพิเศษนะครไม่ได้แตกต่างจากคนันหรอ จริงๆแล้วมันก็คือเป็นซีรีส์คอมเมดี้แต่ว่ามันแฝงความมีแฟนตาซีนิดๆมีการถ่ายทำซีจีแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นตลกร้ายด้วยนะมีความเป็นตลกร้ายด้วยอ่ะให้ให้น้องๆช่วยตอบด้วยครครับผมก็คือมันเป็นการเล่าเรื่องราวของหลายตัวละครหลายเส้นเรื่องผ่านเรื่องราวเดียวกันจุดเริ่มต้นเดียวกันแล้วแต่ละคนก็แยกย้ายกันออกไปตามทางของตัวเองแล้วทางแต่ละคนเนี่ยมันก็เล่าเรื่องราวของวัยรุ่นในยุคป,ปัจจุบันในแต่ละเรื่องครับผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเหมาะกับทุกๆคนน่าจะน่าจะไปตรงใจกับใครหลายๆคนไม่รู้เยหลายๆคนครับผมอย่างที่บอกอย่างที่บอกไปนะคะก็คือมันเป็นแต่งตลกแนวใหม่ที่เรีกว่าอย่างที่ซอมพู่แล้มันคือตลกหลังตลกที่แบบที่ดูคือตอนรู้สึกนะแต่ดูแบบตอนรู้สึกคนอืมันตลกซึ่งข้ารู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการดูหนังที่เป็นแนวใหม่แนวที่ยังแต่ว่าไม่ได้มีใครายอะมากนะไม่ได้มีใครเยอะมา ฉะนั้นคนดูก็จะได้รู้สึกเหนื่ยนู้เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยในการได้ดูหนังแค่เรื่องยไปสายยอดสรุปโคตรแน่นอนทางเศร้าทางตระกแล้วก็ได้ความรู้ก็ได้ได้ดูดีนะครับอย่างวันนี้ก็หางานกันยากมากอะไรเงี้ยมันเป็งเรื่องที่จะสร้างแรงมาดันใจให้กับน้องๆหรือว่าที่จบยังไงได้บ้างไหมคะเพราะจริงๆจะรู้สึกว่ามันก็พูดถึงแล้วที่เราในยุคนี้รู้สึกว่าหายงานยากจริงๆแหละใครที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าดีเลิศกับมันได้ว่ามันเป็นอย่างที่เรารู้สึกเลยอะไรเงี้ย กรื on yeah. ่ความี่เขาต้องการอยากจะติดตามกับผันตอนี่คันมก็อย่าลืนวันนี้จะมีอะไรความพิเศษอะไรออกมาให้ตดมใ่อนอวันนี้จะมี special EP นะครับที่จะฉายบน Line TV นะครับก็อยากให้ฝักติดตามด้วยก็ยังไม่ใช่ EP หนึ่งเนาะเป็น special EP EP ที่แบบพิเศษขึ้นมาครับผมวันนี้พิเศษ40ไม่เล่นดีกวม่ใ่นมีอะรจะพูดไม่จะเอมีกไม่นะ มีใครอยากจะเสริมเลยไหมครับเนี่ยเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรนะเมื่อกี้มีอะไรพูดเลยอ๋อครับก็ถ้าอยากจะฝากด้วยครับกับสเตชเชลอีพีนะครับแกจูเอ็นวันนี้นะครับสองทุกคนรายงานอ๋อได้ได้ได้สองข้อมูลครับผมก็อยาก อ่าจที่หน้าครับอ่ที่น้ที่เสร็จใช่ไหมครับผมก็สำหรับ E ีีแรกนะครับวันที่7ตุลาได้ดูแน่นอนครับจะมีทุกวันพุธนะครับเวลา2ทุ่มบนไลน์ทีวีเท่านั้นนะครับก็อยากจะฝากทุกคนดูนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่ซึ่งมีความดั้กคอมเมดี้นิดๆไร้ายนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการซีรีส์เหมือนกันครับยังไงก็ฝากด้วยครับอบครับ